รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักและชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝาก เอฟ ซี ของ ไอ กันเช่นเคยครับ หมากขาวเป็น เอ ไอ หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปดูแต้มบุกของ เอ ไอ ใน อี พี นี้พร้อมๆกันเลยครับ ดูว่าจะสู้กัน ไม้ไหนครับในกระดานนี้ มาดูเชิงหมากเชิงมวยกัน กินตัดแล้วครับผม โอ้โห สอยล่วงก่อนเลย เอ ไอ มา ชวนทะเลาะก่อนเลยครับ เอ ไอ เรา เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน ดูว่าจะใช้รูปไหนมาสู้กัน เอาครับ ขึ้นมาซ้ายตั้งขึ้นไป เก็บขุนละ เอ ไอ จังหวะนี้เลือกใช้ม้าเทียมมาสู้กับ เอ ไอ มา เอ ไอ โดนสายแข็งซะแล้ว จะเจาะม้าเทียมเข้าด้วยวิธีไหนครับ กินตัดก่อนเลยครับผม โอ้โห ชวนทะเลาะ ก็ยังมีเบี้ยคู่กลางที่คอยคุ้มครองครับสำหรับหมากสีแดง อ่ะ ยังมีตัวคุ้มครองหน้าค่าย น่าจะพร้อมไฟละ โอ้โห ตั้งค่ายสวยงามมากเลยสำหรับหมากสีแดงครับ มา เอ ไอ ทำไง เอ ไอ บอกเดินเบี้ยไปก่อนละกัน ทิ่มไล่ม้าไปก่อน โอ้โห เอ ไอ ได้ทางเรือ จังหวะนี้เลือกใช้ม้ามังกร อ่ะ มาสู้แรงพอไหมสองลำ อ่ะ เราก็สองลำเหมือนกันครับ เรือเราก็มีนี่ กลัวทำไม เอ ไอ นี่ อ่ะ จังหวะนี้ เอ ไอ ขึ้นเบี้ยคู่ตีหน้าขุนโอเค หย่อนเบี้ยสูงขึ้นมา ไล่ม้า โอ้โห มาเด้งมานี่ครับ โชว์ มีอะไรไหมเนี่ย จังหวะนี้ โอ้โห ค่อนข้างที่จะพร้อมทำงานละสำหรับม้าสลับปีกขวา จังหวะต้องถอยก่อนครับ เม็ดขาด นี่แต้มนี้ ซัดเลยครับ จังหวะนี้ไม่ใช้เบี้ยกินด้วยครับผม เลือกใช้ม้าฟันขึ้นไป โอ้โห ถามต่อเลยจังหวะนี้ เอาไหมผู้เล่น PlayOK จัดให้ครับ เมื่อไอขอมาเราก็จัดให้เลย ใช้ม้าฟัน ลูก อ่ะ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ ก็ซัดเลยครับผม <laughs> ยังเหนียวอยู่ใช่ไหมผู้เล่น PlayOK อ่ะ อย่างเงี้ยยังเหนียวอยู่ไหม ผู้เล่นถือว่าเริ่มไม่เหนียวแล้วครับ แอด <laughs> จังหวะนี้ม้ากลายเป็นจุดอ่อนซะแล้วครับ อ่ะ ใช้เรือผูก เอ ไอ วางเรือมีอนาคตจริงๆ โดนไปสองละทำไงอ่ะ ผู้เล่น PlayOK ทีนี้ ขุนครับ อ่ะ ดึงลูกพี่มาช่วย อ่ะ โดนฟาดอีกทำไงไง ลุกไปที ผู้เล่นเคทำไงทีนี้ โอ้โห พลาดเลยขุนแดง จังหวะนี้ เอ้า แอดยังเหนียวอยู่ จังหวะนี้ก็เกี่ยวลุกไปอีกที อ่ะ จะจบด้วยลูกล้อไหม เอ ไอ เอ ไอ บอกไม่มีทางครับผม เสริมโคนขึ้นไป เอาละโคนตัวนี้เจ้าปัญหา จังหวะนี้เดินม้ามาตำแหน่งนี้ เอ ไอ ก็ทิ่มเบี้ยขึ้นไป ฝันเลยครับผม โอ้ใจเย็นครับผม โอ้โห มาพร้อมทำงานละ <laughs> เอาละครับผม มาเตรียมขิดเลยอะ จังหวะนี้ อ่ะ ลุกไปทีหนึ่ง ชักจะเริ่มไม่ดีครับผม เอ ไอ เริ่มแยกขุนออกจากพรรคพวกแล้วครับเนี่ย เป็นลูกแกะหลงฝูงละ กด ไม่ไหวละ เอ ไอ ขอต่อแล้วกันจังหวะนี้นะ เอ ไอ บอก ไม่ยอมครับผม ลุกไปทีหนึ่ง อื้อหือ ขุน โอ้โห ติดหมดเลยครับ อื้อหือ ติดหมดเลย โดนม้าบังคับ น่าจะต้องมอบตัวซะแล้วสำหรับขุนแดงครับผม ก็เผด็จศึกด้วยเรือครับผมแต้มนี้ โอ้โห ตายแบบกลางอากาศเลยสำหรับขุนแดง โอ้โห พรรคพวกมองหน้ากันสลอนเลยครับผม เอ ไอ ลากลูกพี่เราไปฆ่าครับ <laughs> ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ และก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ทุกท่าน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกัน และก็สร้างสรรค์บันทึกหมากที่ดีที่น่าศึกษาแบบนี้ไว้เราได้ศึกษากันนะครับ มีอะไรดูเพื่อความบันเทิงกันนะครับ และกลับมาติดตามแต้มบุกของ เอ ไอ และผู้เล่น PlayOK ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ